สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาตัด แต่งใบกล้วยหอมทองนะครับ จากประสบการณ์ นะครับ ยิ่งตัดต้นยิ่งอวบ แล้วก็โตเร็วนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็ตัดออกเต็มที่เอาไว้ไม่เกินสามใบ เสร็จแล้ว ผมก็จะเอาไว้แค่นี้แหละครับ สามใบโอ้ใบนี้รู้สึกแก่แล้วเอาออก เอาออกเลย ใบที่เหลือก็ลงท้องนา เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับ ตัด ใบสักผมก็ออกนะครับ